แชมป์จัดไป Everybody แชมป์จัดไป
สวัสดีค่ะวิววีโกถ้าคุณไม่อยากเห็นสิ่งเลวร้ายคุณห้ามพูดว่านี่ไม่ใช่เรื่องของฉันปัญหาของฉันเรื่องเหล่านี้ไม่มีวันเกิดขึ้นกับฉันอย่างแน่นอนแต่ต้องถามตัวเองค่ะว่าเราต้องทำอะไรไม่อยากเห็นสัตว์ทรมานพูดอย่างเดียวไม่พอต้องทำเลิกสนับสนุนการโชว์สัตว์เลิกขี่ช้างเลิกทานหูฉลามส่วนเรื่อง เอ็กซ์ เอ็กซ์ ก็เช่นกันค่ะเวลามีคลิปหลุดหยุดถล่มผู้รอดพ้นแต่ต้องกระหน่ำให้พวกชอบแอบถ่ายให้ไม่มีที่ยืนเพราะกีฬาว่ายน้ำคือกีฬาโปรดของไอหื่นจิตสาม อดีตนักกีฬากระโดดน้ำจีนเป็นแชมป์โลกและสี่เหรียญทองโอลิมปิกส์เคยถูกคนชั่วใช้กล้องถ่ายทะลุผ้าแล้วนำไปโพสต์บนเว็บไซต์ลามกในอเมริกา ซึ่งยังมีนักกระโดดน้ำอีกหลายชาติถูกแอบถ่ายบนนี้ด้วยค่ะใครต้องดูต้องจ่ายสามร้อยบาทซึ่งนี่คือสิบหกปีก่อนนะคะลองคิดดูว่าเขาโกยเงินไปเท่าไหร่แล้วค่ะและทำไมไม่มีใครล่อเว็บนี้มีผู้อิทธิพลเกี่ยวข้องเรื่องนี้ด้วยหรือเปล่า นี่คือปัญหาของทั้งโลกค่ะไทยก็มีโดยเฉพาะครูพละหื่นนักเรียนมสองและมสามแฉ เด็กหลายคนเนี่ยไม่กล้าพูดเพราะกลัวคลิปหลุด เรื่องนี้เราพูดไปหลายรอบแล้วค่ะว่าวิชาพละของนักเรียนหญิงก็ควรสอนโดยครูผู้หญิงเช่นกันไม่งั้นปัญหาเหล่านี้ไม่มีวันจบระวังให้ดีนะคะพวกสอนกอล์ฟ จิมนาสติกส์เทนนิสเพราะเหยื่อเนี่ยไม่ได้รับความช่วยเหลืออย่างจริงจังค่ะส่วนพวก ก็แค่โดนย้ายไปทำชั่วที่อื่นเหมือนคนมีอำนาจไม่อยากแก้ปัญหาเหล่านี้จริงจังเพราะพวกเขาก็เป็นพวกชอบล่วงละเมิดหรือไม่ มาเลียนแบบชาติเจริญเถอะค่ะเขาจะปกปิดรายละเอียดคนที่ถูกล่วงละเมิดแต่จะไม่เบลอหน้าคนทำผิดจะลงรายละเอียดยิบเลยค่ะว่าคนทำผิดชื่ออะไรมันคือใครอยู่ที่ไหนความบรรลัยจะได้ไม่เป็นภัยอีกต่อไป พรุ่งนี้มาเจอกันที่ YouTube ช่องแชมป์จัดไปคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ค่ะ